โอนิก็อบลินที่สูญเสียหนทางของการเป็นนักมวยแชมเปี้ยน เขาจึงได้ผันตัวมาเป็นโค้ชให้กับนักมวยแทน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับ Artwork Lore Story ในคลิปนี้นะครับผมจะเอาเรื่องราวของมอนสเตอร์ตัวหนึ่งมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับมอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยถ้าในชื่อภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะมีชื่อว่าโค้ชกอบบินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราจะเรียกมันว่าโอนิก็อบบินครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็ขอใช้ชื่อเป็นโอนิก็อบบินละกันนะครับมันจะได้ดูแบบเป็นตัวละครที่มีชื่อเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะครับเพราะว่าโค้ชเนี่ยจะเป็นตำแหน่งของมันแล้วก็จะมีการว่าด้วยเรื่องของไอตัวกอบบินตัวเนี้ยที่มันไปเป็นโค้ชให้กับตัวนู้นตัวนี้ด้วยนะครับคือกอบบินนะครับผมมันก็มีหลากหลายประเภทนะหลายๆคนอาจจะรอเจ้ากอบบินตัวเขียวอยู่ก็รอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวพวกแบบ lore story ของพวกกอบบินอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวทำให้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมเจอเรื่องราวสนุกๆของเจ้าโค้ชกอบบินก่อนครับผมเลยอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังก่อนนะซึ่งผมจะบอกว่าเรื่องราวของเจ้านี่นะครับความเครียดความซีเรียสความดราม่านะครับมันอยู่แค่ประมาณสักในการ์ดแบบ 2-3 ใบแรกอะไรอย่างงี้เท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มฮาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ตอนจบนี่คือบอกว่าพีคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องราวของโอนิกอบบินจะเป็นยังไงบ้างนะครับกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีโอนิกอบบินที่เดินเตร็ดเตร่ไปมาอดีตเขาคนนี้เคยเป็นถึงนักมวยที่แข็งแกร่งแต่ว่าด้วยอดีตอันเลวร้ายของเขาเขาต้องเจอกับสิ่งที่แย่มากมายในชีวิตทำให้ปัจจุบันเขาเป็นได้เพียงเทรนเนอร์ของสนามมวยแห่งหนึ่งเท่านั้นอดีตที่น่าขมขื่นของเขาจะเป็นยังไงน่ะเหรอครั้งหนึ่งนั้นเขาเคยมีคู่ปรับที่แสนน่ากลัวที่มีชื่อว่าเดดแคนการูเดดแคนการูนั้นเป็นคู่ต่อสู้ที่อหังการมากวิธีการต่อสู้ของเขาร้ายกาจสามารถเล่นงานศัตรูได้ในพริบตาไม่ว่าศัตรูจะโจมตีเข้ามาทางไหนจะโจมตีเข้ามาอย่างไรเดดแคนการูตัวนี้สามารถพิชิตศัตรูได้ไม่ว่าหน้าไหนก็ตาม ศัตรูค่อยๆพ่ายแพ้ต่อเดดแคนการูไปเรื่อยๆจนถึงคิวโอนิกอบบินได้เข้ามาปะทะกับเดดแคนการูตัวนี้กอบบินโจมตีเข้าไปที่ตัวของเดดแคนการูได้เพียงครั้งเดียวหลังจากนั้นได้โดนเดดแคนการูสวนกลับมานับไม่ถ้วน เรียกว่าเป็นการโจมตี1ครั้งเพื่อแลกการโต้กลับเข้ามาถึง100ครั้งการโจมตีของเดดแคนการูนั้นรุนแรงมากจนทำให้โอนิกอบบินถึงกับพ่ายแพ้ไปแต่การพ่ายแพ้ครั้งนี้นอกจากการเจ็บปวดทางร่างกายอันมหาศาลแล้วโอนิกอบบินก็สูญเสียดวงตาข้างซ้ายของเขาไปด้วยในวงการนักมวยการสูญเสียดวงตาไปหนึ่งข้างแบบนี้จะเรียกว่าการดับฝันก็คงไม่ใช่อะไรที่มันเกินเลยนักและด้วยประการฉะนี้ตัวของโอนิกอบบินก็เลยกลายมาเป็นเทรนเนอร์ประจำสนามมวยแห่งนี้นี่เองซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะเป็นเทรนเนอร์ของสนามมวยอะไรนั่นหรอกนะเพราะว่าพอหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับเดดแคนการูไปแล้วเนี่ยเขาก็จมดิ่งกับความเศร้าที่ต้องสูญเสียตำแหน่งแชมเปี้ยนนอกจากนั้นยังต้องสูญเสียตาข้างซ้ายไปทำให้เขาไม่สามารถเป็นนักมวยได้อีกต่อไป แต่ว่าวันหนึ่งนั้นเขาได้ดูทีวีและทีวีนั้นก็ฉายภาพแชมเปี้ยนคนใหม่แชมเปี้ยนนั้นมีชื่อว่าแคนการูแชมป์ซึ่งแคนการูแชมป์นี้เป็นลูกชายของเดดแคนการูซึ่งเป็นคู่ปรับเก่าของเขานั่นเอง กาลเวลาผ่านล่วงเลยเดดแคนการูก็ได้มีลูกชายเป็นถึงแชมเปี้ยนแม้ว่าจะเห็นภาพบาดตาบาดใจแบบนี้แต่ตัวของโอนิกอบบินนั้นไม่ได้รู้สึกแย่ไม่ได้รู้สึกอิจฉาริษยาแต่อย่างใดแต่ไฟในใจของเขากลับลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งต่อให้ข้านะจะไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนก็ตามแต่อย่างน้อยเนี่ยถ้าข้ามีลูกศิษย์และลูกศิษย์ของข้ามันเป็นแชมเปี้ยนได้มันก็คงจะเป็นความภาคภูมิใจหนึ่งในชีวิตของข้าแล้วนะ ด้วยประการฉะนี้นั่นเองโอนิกอบบินจึงได้ตัดสินใจซื้อยิมเก่าๆแห่งหนึ่งซึ่งเป็นยิมที่เรียกได้ว่าจะพังไม่พังแหล่เพราะว่ายิมนี้มันเคยเป็นสถานที่ฝึกฝนของนักสู้ในตำนานตนหนึ่งที่มีชื่อว่า Master of OC นั่นเองแต่เรื่องราวของ Master of OC นั้นเป็นยังไงไม่มีใครรู้ยิมนี้ที่กำลังค่อยๆพังนั้นโอนิกอบบินได้ใช้ทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลของเขาในการซื้อมาเพื่อที่จะเปิดเป็นยิมสนามมวยและสร้างลูกศิษย์ลูกหาเพื่อที่จะเข้าไปต่อสู้และเป็นแชมเปี้ยนให้จงได้ โอนิกอบบินได้เจอกับมอนสเตอร์ตัวหนึ่งมีหน่วยก้านที่ดีมากเจ้านี่แหละเป็นแชมเปี้ยนให้เราได้แน่นอนคนที่ไปเข้าตาโอนิกอบบินในตอนนั้นมีชื่อว่าไจแอนท์ออคนั่นเองไจแอนท์ออคนั้นดูมีความน่าเกรงขามดูมีความสามารถน่าจะต่อสู้ได้และน่าจะเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งให้กับโอนิกอบบินได้แต่การฝึกของโอนิกอบบินนั้นมันดุเดือดมากเกินไปทำให้ไจแอนท์ออคไม่สามารถทนได้ไจแอนท์ออคนั้นไม่สามารถตามการฝึกของโอนิกอบบินได้ทันไม่น่าเชื่อเลยว่าไจแอนท์ออคมันจะอ่อนแอได้ถึงขนาดนี้ ไจแอนท์ออคไม่สามารถทนการฝึกของโอนิกอบบินได้อีกต่อไปเขาจึงตัดสินใจหนีกลับไปและจะไม่กลับมาอีกเขาได้วิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะขึ้นรถบัสกลับไปยังโลกปีศาจแต่น่าเสียดายว่าครั้งที่เขาหนีมาจากโอนิกอบบินนั้นเขาดันขึ้นรถไม่ทันจึงต้องรอรถคันต่อไปถ้าเรื่องความปั๊มปั๊มเป๋ออย่างนี้ของไจแอนท์ออคหลุดไปถึงโอนิกอบบินเนี่ยโอนิกอบบินเองก็คงไม่เอาเจ้านี่เป็นศิษย์อีกต่อไปแล้วล่ะนะหลังจากนั้นโอนิกอบบินก็ได้พยายามที่จะหาลูกศิษย์มากมายเข้ามาฝึกและก็มีลูกศิษย์ที่ฝึกแต่เข้าไปต่อสู้กับนักมวยบนสนามมวยแล้วก็โดนน็อกกลับมานับไม่ถ้วนสงสัยความฝันที่จะได้เข็มขัดแชมป์มวยเนี่ยมันคงจะเป็นไปไม่ได้แล้วหรอมั้งโอนิกอบบินเริ่มเศร้าเริ่มเศร้าแล้วก็เริ่มจะถอดใจว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้ถือเข็มขัดแชมเปี้ยนทั้งในฐานะนักมวยที่ความฝันถูกตัดขาดไปแล้วทั้งในฐานะโค้ชที่จะฝึกลูกศิษย์ให้ไปเป็นแชมป์มวยขณะที่กอบบินกำลังรู้สึกเศร้ากำลังรู้สึกเครียดอยู่กับความฝันของตัวเองที่แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนั้นจู่ๆก็มีปีศาจคลั่งจากต่างมิติโผล่มางับตัวกอบบินดึงเข้าไปในอุโมงค์มิติซึ่งเจ้าปีศาจคลั่งจากต่างมิตินี้มันร้องว่าหิวเจ้านี่น่าอร่อยใครอยากกินมันโอนิกอบบินจึงได้สวนกลับไปว่าเอ้ยเอ็งเป็นตัวอะไรเนี่ยเอ็งจะทำอะไรข้าแล้วโอนิกอบบินก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายในการทุบทุบทุบ โจมตีใส่เข้าไปที่ปีศาจคลั่งจากต่างมิติตนนี้ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมขอเรียกย่อๆว่าอสูรคลั่งนะเจ้าอสูรคลั่งนั้นร้องโวยวายด้วยความเจ็บปวดแม้ว่ามันจะมีตัวขนาดใหญ่แต่ว่าการโดนโจมตีจากกอบบินนี้ก็ทำให้มันสามารถร้องแงแงได้เหมือนกันโอนิกอบบินที่ได้เห็นความอ่อนแอในตัวของเจ้าอสูรคลั่งนี้ได้บอกว่า เจ้ามันอ่อนแอเกินไปทั้งๆที่ตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ทำไมถึงไม่ได้เรื่องขนาดนี้นะมาเดี๋ยวข้าจะฝึกเจ้าให้เองและเวลาผ่านไปโอนิก็อบลินที่น่าจะได้เป็นเหยื่อของเจ้าอสูรคลั่งนั้นกลับกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องกลับกลายเป็นลูกศิษย์แสนรักของโอนิก็อบลินไปซะอย่างนั้นโอนิก็อบลินฝึกเจ้าอสูรคลั่งนี้ให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วให้มีจิตใจสู้ให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นได้และในที่สุดเจ้าอสูรคลั่งนั้นก็ได้พาโอนิก็อบลินออกมาจากอุโมงค์มิติหลุดออกมายังโลกแห่งความเป็นจริงและตอนนี้โอนิก็อบลินได้มั่นใจแล้วว่าเจ้านี่คือลูกศิษย์ที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยมีมาเจ้าอสูรคลั่งที่หลุดออกมาจากอุโมงค์มิติด้วยนั้นก็อยู่ใกล้ๆกับโอนิก็อบลินโอนิก็อบลินหันไปหาเจ้าอสูรคลั่งนั้นแล้วบอกว่าเจ้าคือลูกศิษย์เบอร์หนึ่งของข้าข้าจะให้เจ้าไปร่วมการแข่งขันต่อยมวยและเจ้านั้นจะต้องเป็นแชมเปี้ยนให้ได้อสูรคลั่งถามโอนิก็อบลินว่าแชมเปี้ยนคืออะไรล่ะครับโอนิก็อบลินจึงตอบว่าแชมเปี้ยนนั้นคือผู้ที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของการแข่งขันใดแข่งขันหนึ่งยังไงล่ะและเจ้าเองเนี่ยจะสามารถเป็นนักมวยที่สุดยอดได้อย่างแน่นอนหลังจากนั้นก็อบลินก็ได้หารูปภาพหรือวิดีโอเอามาให้กับอสูรคลั่งดูเพื่อเป็นตัวอย่างในการที่จะเข้าไปต่อสู้ในสังเวียนจริงแล้วอสูรคลั่งก็ตอบว่าแต่ว่าตัวข้าตัวใหญ่ขนาดนี้ใส่นวมก็ไม่ได้แล้วข้าจะไปต่อยมวยได้ยังไงล่ะครับนายท่าน ก็อบลินได้มองภาพสนามมวยที่เขาเอามาให้อสูรคลั่งดูและเขาก็มองไปที่ตัวของอสูรคลั่งมองกลับมาที่ภาพสนามมวยและมองไปที่อสูรคลั่งพร้อมตะโกนด้วยความผิดหวังว่าไม่ สรุปแล้วก็คือไอโอนิกอบลินเนี่ยมันไปเจอลูกศิษย์ตัวสุดท้ายที่ชื่อว่าปีศาจคลั่งจากต่างมิติและทีนี้จะเอาไปเป็นนักมวยเพื่อที่จะแบบสานต่อความฝันไงว่าไอ้นี่น่าจะแบบหน่วยก้านดีน่าจะสู้ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมสุดท้ายกลายเป็นว่าไอ้อสูรคลั่งตัวนี้มันตัวใหญ่เกินไปขึ้นไปต่อยมวยบนสนามมวยไม่ได้นั่นเองครับก็จบกันไปนะครับสำหรับเรื่องราวของเจ้าโอนิกอบลินผมบอกแล้วว่าดราม่าแค่แบบช่วงแรกๆนิดหน่อยเท่านั้นเองที่เหลือคือมันจะเริ่มฮาขึ้นเรื่อยๆอย่างที่บอกไปนะถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวของเจ้าโอนิกอบลินตนนี้นะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะแหมรู้สึกว่าฮาขนาดไหนหรือว่ามีตัวไหนไหมนะที่น่าจะเป็นลูกศิษย์ของเจ้าโอนิกอบลินได้ดีอย่างนี้ก็สามารถมาแชร์มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ